มึงมากดดิ
อ๋อไม่ถึงกดเลือกตัว
กดมากเลย
กลับมาดิไอ้เหี้ยมันเคยกลัวท่าหลัง
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
วู้วู้
ไม่ได้เก่าฮะ ไม่ได้เก่งแต่เกิดแต่พ่อสอนเปิดแต่เด็ก
ไม่ได้เก่งเปิดแต่ว่า
ไม่ได้เก่งแต่เกิด
แต่ว่ากู้ระเบิดแต่เด็ก
เปิดที่
พ่อเป็น
ฮะ
พ่อเป็นตำรวจนะพ่อไปอยู่หน่วยกู้ระเบิดผมเลยต้องกู้
อย่างพระอะครับพระพระพระ
พระพระเออพอได้ครับพระนี่มัง
พระเดิน
วอล์กมัง
พระวิ่ง
ลันมัง
พระง่วง
ไอ้เหี้ยมึงจงเหี้ยอะไรเนี่ย กูไปต่อไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยมาต้องพระนอนง่วงมั้งอันเดียวพระง่วงให้กูไปไงไอ้สัตว์ ฉีกไปไหนตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย
เอา ฉีกๆเลย คนดูชอบฉีกๆเลย
โอ้ยคนดูชอบแต่กูไม่ชอบไอ้สัตว์ไม่ได้ไปชอบมุกไม่ชอบมึงอะ
นะฮะไม่ต้องมาถามหาตังค์นะหาตังค์ผมไม่มีใช้แล้ว I need meeting อ่าเลน่าฝั่งเราบอกให้ผมแข็งแรงฮะ
ทำไมฮะ
มันพ่นมันพ่นสเปรย์ดัมเบลใส่กู
<laughs>
ต้องเข้มแข็งกว่านี้นะวันนั้น
ใช่เหรอ
เออ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เอาละฮะคอมเมนต์บอกมา เล่นอย่างนี้กลับไปเล่นเรนเจอร์ดีกว่าโอเคฮะเดี๋ยวกลับไปเล่นเรนเจอร์ดีกว่า
<laughs> กูไม่เล่นไอ้เหี้ยอะไรเจอไอ้สัตว์
มึงไงยังไง
มันโยพ่อมึงอะ
พี่มาด่าพ่อพี่อ่ะ
กูได้ด่าพ่อพี่กูด่าพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้พ่อเดียวกันนี่วะ <laughs> หยอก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 
ก็พ่อกูก็พ่อพี่
อะไรวะนะ
ขี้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  วันนั้นครับ
<laughs> ทำไมครับ
ไม่ไม่ทำไมครับ
อ๋อโอเคครับ
บ้านผมขายของฮะไม่ได้ทำไม
อ๋อครับผม สู้ๆนะครับ
ขี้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 
ขี่พ่อมึงอะ
ไลฟ์สดอยู่สุภาพหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้แล้วคนเราเนี่ย
โอ้ยกูไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ย ขวยเอ้ย
กูเลือกแล้วนะกูเลือกแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
Match found.
ล่มๆหน่อยดีแล้วอ่ะ
แหมเจอไวนะไอ้สัตว์แต่กูไม่ได้เล่นแล้วสามรอบแล้วเนี่ย อ่า กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่กดเข้ามาดูก็ดีหรือว่าคนที่หลงเข้ามาดูก็ดีนะครับนี่เป็น เป็นไฮไลท์ที่ตัดมาจากไลฟ์นะครับไลฟ์ Valorant ในเพจยสทนนะครับกับ นี่เป็นเพจไลฟ์ขำๆกับเพื่อนๆนะฮะไลฟ์ด้วยกันสนุกสนุกฮะถ้าใครว่างๆก็สามารถเข้ามา ดูเข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับในไลฟ์นะครับนะฮะนั่นแหละก็จะไปฮะลาแข้งนะครับ ไปไล่ซัด